สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดปอมครับเบ็ดปอมนี่ครับผมหมาย ปลาผือ นี่แหละครับผมน้องนี่แหละ ใส่เบ็ดปอมเหยื่อบักหอยลองเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง เหยื่อกันครับผม มันนี่ใส่ก้นบักหอยเชอรี่คือเก่าแล้วครับ นี่ครับผม เอาแต่ก้นมันครับพี่น้อง ตัวน้อยๆแน่ก็สิ ปาดเอาหัวน้ำจังน้อยครับพี่น้องผมว่า ขี่มันก็สิบ่หลายเนาะนี่ครับผม เหยื่อเฮา เดี๋ยวเบิ่งผมสิ เอาออกให้เบิ่งจักหน่วยว่าเอาออกจังใดครับ ครับพี่น้องที่การ เอาออกนี่ครับค่อยๆเคาะ ค่อยๆเคาะแล้วก็ แกะ นี่ครับผม แกะเปลือกมันออกครับ วิธีการเอา ใส่บักหอยนะครับพี่น้อง นี่ครับผมเขาสิเน้นเอาขี้มันเป็นหลักนะพี่น้อง หลายคนอยากเอาไปใส่ครับ นี่ครับหน่วยซ้ำนี่กำลังดีเลย สิได้ขี้แบบ หัวมันปลาบ่ค่อยกินครับพี่น้อง ขี้มัน เอาปาดทั้งทีครับ นี่ครับผม อันนี้เขาเบาครับ เอาส่วนนี้ครับ ส่วนขี่มัน นะครับหน่วยซ้ำเนี่ยกำลังดี กำลังกำลังแสบสำหรับปลาครับพี่น้องอ่ะไปใส่กันครับ ครับพี่น้อง ใส่ไปน้ำมันสีเลย มันเป็นเบ็ดปอมนะครับพี่น้องเบ็ดปอมหรือว่าเบ็ดโฟมครับ ที่การใส่ก็ คดๆไปเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับผมคดตั้งแต่ขี่มันมาเลย นี่ครับผม ประมาณนี้ เขาก็ย้อนไปเลยครับ ปล่อยไปสีละ <laughs> นี่ครับผม เหมือนนี้บ่บ่ถางนะครับพี่น้องใส่สูตรย้อนไปน้ำปลาเลย เอา นี่โยนไปเลยครับ นี่ครับผมก็สีคำจังหน่อยแหละ พาพี่น้อง <laughs> น้ำ นี่นะครับข้าปลาออกมาเล่นน้ำตื่นๆนี่ผมจะโยนไปน้ำมันนี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งกันครับเหยื่อบักหอยน้องนี่สิเป็นยังไง ไปเลยครับ เอาให้มันลากไปโดดมันสิลากไปใส่พี่น้อง <laughs> นะครับผมกัน <coughs> กันย่านมันหลากครับพี่น้องก็ อีกสูตรหนึงเขาก็ใส่ไว้ เขาก็เกี่ยวไว้จังซี่ครับ เกี่ยวไว้กอพื้นสั่นครับมันก็ลากไปบ่ได้ครับมันก็สิคล้องอยู่หั่นล่ะ นี่ครับผมมี วิธีการใส่หลายแบบครับพี่น้องทิ่มไปเลยหรือว่าเกี่ยวไว้ย่านมันลากไปไกลกะ แต่ว่าคันให้มันลากไปอ่ะปลามันสิติดดีกว่าครับพี่น้อง จังซี่คันมันดึงแล้วมันคล้องมันก็สิ สะบัดหลุดไปก่อนครับพี่น้องคันมัน กลืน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 ไปเลยลากไปอ่ะ มันก็สิปลามันก็สิติดดีกว่ากันครับ พอไหวครับ นะพี่น้องผมสิขอใส่ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆก่อน เริ่มค่ำมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันสิบ่แล้วเนาะ อ่าครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องเดี๋ยวพามาหาเลาะ ยามเบ็ดโฟมหรือว่าเบ็ดปลอมเฮาครับ ว่าสิเป็นจังได สิคือบ่เบ็ดโฟมเหยื่อบักหอยเดี๋ยวเขาไปเบิ่งเลาะทางในก่อนครับพี่น้อง เงียบแต่ละพี่น้อง ทางนี้บ่ถือครับ เบ็ดนิ่งเลย อยู่คือเก่า หลังก็เงียบครับพี่น้อง หมองนั้นก็เงียบคือมีแต่มองเงียบแต่เนาะ <laughs> คือบ่ล่ะ หลังนี้คือจังขวางเลยพี่น้อง โอ้ ปลาไหลครับปลาไหลนี่ครับ <coughs> แต้มแรกเป็นปลาไหลครับพี่น้องโอ้ตัวใหญ่อยู่ ได้การอยู่ครับ สิบ่ได้ปลาไหลไปปิ้งอยู่บ่พี่น้อง ส่วนใหญ่ไอ้ แมงอันนี้กินครับผม แมงขี้เต่า น้องนี่มีแมงขี้เต่า มันกินบักหอยเบิดครับพี่น้องเหยื่อร้อนเบิด <laughs> ได้ครับผม ลุยกันต่อไปโอ้ ลมเลย หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง ยังสายยังคือเก่าอยู่ หลังข้างหน้ากะ ส่งนิ่งครับ ส่งนิ่งอย่างเดียวเลย โอ้ย <laughs> พี่น้อง ปอมเสียอะไรได้บัดที่นี่ ใส่ไปนี่ลังหนึ่งเดี๋ยวผมหาเบิ่งก่อนครับ ปอมเสียอีกแล้ว นี่ครับพี่น้องเห็นแล้ว หญ้าหลายหลายครับ ปลาไหลคือพี่น้องบ่อยู่ บ่อยู่ครับ ดึงลงไปขวางหญ้า บ่มี ดึงลงป่านนี้ยังบ่อยู่อยู่ โอ้ ตะเวนกำลังขึ้นครับ โอ้ เยี่ยมหอยคือบ่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> โอ้ หลังมีเบ็ดจมไม่ได้ครับเนี่ย มีหยังบ่ล่ะ มีการดึง บ่มีโตครับพี่น้อง โอ้ดึงซื่อๆตัวนี้ โอ้ บ่คือตัวนี่พี่น้อง <laughs> นี่ครับผมย่างคือเก่าเลย บ่ประสบความสำเร็จตัวนี่พี่น้อง เบ็ดย่างคือเก่าเลยนะครับ บ่มีการดึงการหยังเลย มื้อนี้บ่คือแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย นิ่งสนิทเลย ไม้นี่เหยื่อบักหอยบ่เวิร์กครับ นิ่งครับผม บ่ work เลย <laughs> เมื่อยพี่น้องบ่ได้ปลาเนี่ยเมื่อยแห้งเออ อ่ะครับรุ่นต่อครับ เบ็ดคือจังมีแนวดึงเลยครับพี่น้อง โห พี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้โห ปลาไหลครับพี่น้องนี่ตัวนี้อยู่ครับ อ้าว เอออย่างสีนี่ไหม <laughs> อ่ะ คุ้มอยู่ดอกกันแบบนี้ ไปครับผม เออถึงอย่างสีไข่อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวปลาไหลสองตัวกัน ปลาแนวอื่นกับบ่กินครับพี่น้องแม่งขี้เตากินก่อนผมว่าแม่งขี้เตาหลาย น้องนี่ นะพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับอาจสิมานบด มานกะ รุ่นแป้มกันเนาะ ปลาดิน หลังนี้เป็นจังไดล่ะครับ ส่งคือจังดึงดึงอยู่ได้ล่ะ อ่ะเบิ่งกันครับ นี่ครับผมดึงดึงลงไป หญ้าหลายเด้ ดึงอยู่ครับแต่ว่า บ่อยู่ครับ นี่ครับปลาไหลครับ หาแนวมาดักปลาไหลพี่น้อง เบ็ดสิเบิดละพี่น้อง หลังสุดท้ายเลยเนี่ย อืมปอมเสียอีกแล้วครับ โอ้คุณนะพี่น้องเห็นไหมครับ จมอยู่ตารางคุณ เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งกันครับ อ้ายจมอีกแล้ว เบาโอ้โห มันไหลมันจะจมงามพี่น้อง นี่ ยอดแล้ว นี่ครับผม ยอดแล้ว นี่ตัวงามครับพี่น้องปลาไหล ยอดครับ ปลาไหลไหม สวยๆเลย ตัวสุดท้ายแห้ง ใส่สวยเลย นี่ครับผม อ่ะได้ของดีแล้วครับพี่น้อง เยอะบักหอยเบ็ดโฟมเฮา ปลาไหลจัดให้ครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ก็ถือว่ากินบ่ดีปานใด ก็มีตัวรุดแหน่บ่บ่รุดแหน่จริงๆก็รุดไปสองหลังสามหลังอยู่ นะครับผม ก็ เฮาใส่พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องนี่ ปลาไหลโตงามๆครับโอ้ว่ามันสิบ่ได้แล้ว <laughs> ในปลาไหลมากก็โอเคครับพี่น้อง พี่น้อง <laughs> นี่ครับผม ปลาไหล ในการครับพี่น้องในการ ถือว่า คุ้มอยู่ครับพี่น้องคุ้มเมื่อยอยู่เพราะว่า ก็กินบ่ดีปานใดเนาะครับพี่น้องแม่งกินเตากินเนี่ย แม่งกินเตากระไรน้องนี่ก็เขาได้ปลาไหลมาสามตัว ถือว่าได้การอยู่ครับพี่น้องปลาไหลตัวงามๆแล้วก็น้องนี่ เดี๋ยวสิมาลองใส่ปลาไหลใส่แม่งขี้เตาลองมึงครับพี่น้องว่าสิเป็นจังไหนเพราะว่า ปลาไหลคือส่งหลายครับอ่ะ เดี๋ยวเขาจังถามอารุ่นกันครับว่า เดี๋ยวสิมาใส่ปลาไหลกับแม่ขี้เตาเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจังได เพราะว่าใส่เบ็ดถือว่าดึงดึงส่วนใหญ่เป็นปลาไหลเลยครับพี่น้องปลาไหลเลยปลาไหลล้วนๆเลยเหยื่อบักหอยกับแม่ขี้เตาอะ เบิ่งจากลักษณะการกินเหยื่อแล้ว เอาก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับจังบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกาทารุ่นทาเบิ้งครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ